สามต้นกับพ่อแกงแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแกงต้นกระบุกเนาะครับ แกงต้นกระบุกใส่หน่อไม้เนาะครับ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะครับ อันดับแรกเราก็สิปอกนี่เนาะครับ ปอกเปลือกมันออกกันครับ นี่ ลอกออกเลยครับ ใส่ถุงมือมันด้วยพี่น้อง ต้นใหญ่มันลอกง่ายตัวนี้ครับ นี่คือต้นบุกเนาะครับ ต้นกระบุกใหญ่ หลอกง่ายพี่น้อง อืม ต้นใหญ่หลอกง่าย นี่ครับ นี่เงาต้นนะครับเนี่ย ใหญ่แห้ง หลอกลงเลิกๆครับ เขียวๆนี่อ่อนดี นี่ครับ เดี๋ยวผมลอกเสร็จแล้วไปเบิ่งวิธีเฮ็ดต่อไปเนาะครับ ก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้เราก็สิหั่นเป็นชิ้นเนาะครับ พอดีแกง เอาตามใจชอบเลยเนาะครับ นี่เราก็ผ่าเครื่องครับ นี่ผ่าเครื่องออก ถุงมือบ่มีพี่น้องได้ใส่ถุงอันนี่แทน นี่ครับ ตอนนี้ ตามใจชอบเลยครับ เดี๋ยวเราไปแกงมันก็ยุบอีกคือเก่าครับ นี่ครับ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เราก็สินำมาล้างเนาะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปครับ หนึ่งกำมือ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีเนาะครับ จากนั้นเราก็สินำมานึ่งเนาะครับ อันดับแรกก็ใส่นี่ครับใบมะขามอ่อนลงไปก่อนครับ อันนี้เป็นสูตรจาก เอฟ ซี เด้อพี่น้อง มันเฮ็ดได้หลายวิธีครับ ไอ้แกงแนวต้นบุกครับ เราก็สิใส่บุกลงไปเลยครับ นี่ครับ เราก็สินึ่งประมาณสามสิบนาทีเนาะครับ ให้ต้นกระบุกมันยุบลงก่อนนะครับ ปิดฝาไปเลยครับ นี่ก็นึ่งประมาณสามสิบนาทีแล้วครับพี่น้อง มาเพิ่งครับ นี่ครับสุกเรียบร้อยเนาะครับ บัดนี้เราก็สินำไปแกงเนาะครับพี่น้อง ใส่น้ำยะนางนะครับ พริกตะไคร้ตำหยาบนะครับ ตามด้วยหน่อไม้นะครับ ข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ ตำละเอียด ตามด้วยบุกที่เรานึ่งไว้นะครับ ใส่ลงไป ปรุงรสนะครับ รสดี ชูรส ใส่หลายครับ น้ำปลาร้าเสร็จแล้วตามด้วยชะอมใบแมงลักแล้วก็พริกสดนะครับ ใส่ลงไปปิดไฟได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงกระบุกใส่หน่อไม้ของเราเนาะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง